สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 28 ธันวาคมปี 66 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเช้าตัวเด่นก็คือ 3 กับ 6 5 กับ 8 เราจับ 5 กับ 8 ให้นะ 50 51 53 56 58 80 82 85 86 88 จับคู่ก็ 58 85 68 86 36 63 68 8 83 38 85 58 เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปบ่าย 3 กับ 6 4 กับ 7 40 41 43 46 47 70 71 73 74 77 อันนี้มีเบิ้ลในตัวเด้อ 4 3 6 6 4 7 7 7 6 1 4 7 จับคู่ก็ 3 6 6 3 4 7 7 4 6 4 4 6 6 7 7 6 เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะ อย่าลืมบ่ายลุ้นเช้าเช้าลุ้นบ่ายเด้อใครจะลุ้น VIP ก็จับคู่ลุ้นเนอะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ